สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่เกม Avatar Star กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ขอเริ่มเลยละกัน แม่งโคตรนานจริงๆกว่าจะจบหมวดนี้ได้นะครับ ก็ช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างนะครับ อาจจะมีการเขียนโปรกงโปรแกรมนะครับ การเขียนโปรแกรมมีบางคนถามว่าต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ ขั้นตอนการเขียนโปรแกรมครับ คุณต้องวิเคราะห์ก่อนครับ วิเคราะห์เสร็จแล้วคุณก็ออกแบบ แล้วก็เขียนโค้ดที่คุณอยากจะทำนั้นๆไปนะครับ แล้วก็ทดสอบโปรแกรมว่าใช้ได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จัดทำเอกสารนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ การบำรุงรักษาเผื่อโปรแกรมคุณมีปัญหาอะไรเอาอย่างเช่นผมแนะนำไม่ใช่แนะนำเดี๋ยวยกตัวอย่างอ่าอย่างเช่นอวตารเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีโปรมีบั๊กอะไรมาอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบว่าหาวิธีการตรวจสอบ แล้วก็ไปแก้ไขส่วนนั้นๆจริงป่ะเออทำให้แบบอุดช่องโปรอย่างเงี้ยไม่ให้มันโปรไม่ให้มีช่องโหว่อะไรประมาณนี้นะ ความหมายที่ผมพูดไปอ่ะตอนนี้นะครับผมก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งอะไรนะครับ ก็พอรู้บ้างไม่รู้บ้างนะครับ การเขียนโปรแกรมผมมาถึงนี่ก็ได้เลยนะโอ้ยอยู่ทีมดีว่ะแจ๋วแจ๋วแจ๋ว เอ้าเฮ้ย <laughs> ทีมเดียวกันตีกันทำไมวะ อ่ะก็ตามนั้นนะครับ การเขียนโปรแกรมมันไม่ยากครับ ถ้าเกิดคุณสนใจนะครับ แล้วก็ใฝ่ที่จะแบบศึกษานะครับ มันไม่ยากอย่างที่คุณคิดเลย ส่วนตัวผมผมก็เรียนรู้ตั้งแต่เด็กๆนะ การเขียนโปรแกรมอ่ะจริงๆ เรียนรู้มาเสร็จใช่ไหมก็พอรู้นิดๆหน่อยๆก็ลองเขียนเขียนผิดๆถูกๆไปนะครับ เขียนผิดไม่เป็นไรนะขอให้เราได้กล้าทำกล้าลองอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทุกคนไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เกิด ผมพูดอย่างนี้เลยตรงๆ เราต้องมีการแบบว่าฝึกอ่าแล้วก็เรียนรู้ประสบการณ์นะครับ ว่าเออนี่ทำยังไงถ้าเกิดใครไม่เข้าใจอะไรตรงไหนก็ Google ครับมีทุกอย่างครับ คุณใฝ่หาคุณก็จะเจอในสิ่งที่คุณหา ถ้าเกิดคุณมัวแต่อยู่กับแบบว่าเฮ้ยเขียนโปรแกรมแม่งยากว่ะอย่างงู้นอย่างนี้ทั้งที่คุณยังไม่ลงมือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณก็ไม่มีวันประสบความสำเร็จอ่าผมสอนเป็นแนวทางนะครับความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์ต่อทุกคนตามจริงว่าผมจะมาพูดถึงเรื่องเกมนะ <laughs> มาเขียนด้านโปรแกรมเฉยพอดีมันมีคนถามไงพี่เขียนโปรแกรมแล้วมันได้อะไรขึ้นมาพี่มันเขียนโปรแกรมแล้วมันทำอะไรได้บ้างพี่เขียนโปรแกรมแล้วมันมีประโยชน์อะไรบ้างมันมีหลายอย่างนะเว้ยบอกตามตรง อย่างเช่นคุณใช้โปรแกรม Dreamweaver อย่างเงี้ย Dreamweaver ไม่รู้จักกันอีกก็น่าจะรู้จักกันแหละมันเป็นโปรแกรมพื้นฐานเลยนะการทำเว็บเออแต่มันก็สามารถออกแบบได้นะถ้าเกิดใครที่เรียนมานะครับตอนประมาณม สาม คุณครูหรือจงอาจารย์น่าจะมีการให้สอนทำวงทำเว็บนะครับเว็บไซต์อย่างเงี้ยด้วย Dreamweaver นะครับแล้วก็เขียนโค้ดต่างๆให้มันแสดงขึ้นนะครับ คุณต้องเจอแน่แบบว่าสวัสดีชาวโลกคุณต้องเจอแน่ๆผมเชื่อว่าทุกคนมีงานมีการทำแน่นอนไม่ได้แบบมานั่งตอบเสมอไปนะครับอย่างเช่น YouTube ตอนนี้ผมยังตอบไม่หมดทุกคนเลยก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะสำหรับใครที่แบบว่าอยากคุยกับผมอะไรเงี้ยและอยาก รู้อยากถามปัญหาอะไรแต่ผมไม่ได้แบบว่ามาตอบคอมเมนต์อะไรก็ต้องขออภัยด้วยละกันเนาะ ผมมีเหตุผลจำเป็นจริงๆคือไม่ค่อยว่างนะช่วงนี้มีปัญหาเยอะจำไว้นะครับให้อยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดถ้าเกิดคุณควบคุมปัจจุบันได้ อย่างอื่นคุณไม่ต้องไปสนใจเลยอ่า สมมุติว่า มือหนึ่งคุณในหน้า ดึงอดีตอยู่ อีกมือหนึ่งคุณดึงปัจจุบัน แล้วเมื่อไหร่คุณจะพัฒนาต่อไปล่ะ คุณต้องปล่อยอีกมือหนึ่งก็คือปล่อยอดีตไป แล้วให้อยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดนะครับอ่าผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ให้อยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุดนะครับ อย่าพยายามนึกถึงอดีต ถ้าเกิดคุณไม่ปล่อยวางจากอดีต และปัจจุบันล่ะ หรืออนาคตล่ะแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ใครที่เรียนคอมพิวเตอร์นะครับผมแนะนำคุณถนัดด้านไหนก็ไปตามด้านนั้นครับ ยังไม่จบนะ <laughs> ยังมีต่อ เออ ถ้าเกิดว่าคุณถนัดด้านกราฟิก คุณก็ไปด้านกราฟิกนะ อันดับแรกนะสำหรับใครที่จะเรียนต่อสายอาชีพ หรือจะไปต่อสามัญนะครับ แบบโดยตรงเลยเนาะ แล้วพอจบม หก มาเนี้ยคุณก็ต้องไปหาที่เรียนก็คือแบบว่าไปหาแบบ วิทยาลัยเข้าอย่างเงี้ย ก็คือแบบยังไงวะมหาลัยอ่ะเออ ว่าคุณจะไปต่อที่นงที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย คุณต้องไปสอบสู้เขาอีก ถ้าเกิดคุณไม่ได้คุณก็แบบ ตามนั้นอ่ะอ่ะสำหรับที่คนเรียนมาผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรก็ต้องขออภัยด้วยกันความรู้มันไม่แน่นพอนะผมเรียนสายอาชีพ อ่ะ ถ้าเกิดว่าคุณมาสายอาชีพ แล้วคุณถนัดมันจะมีไอ้น่ะกี่สาขาวะ ภาษาการตลาด สาขาคอม บัญชี อ่าสี่นะครับสี่สาขา สามารถตีได้นะ สามารถตีได้นี่ สามารถตีได้ สามารถตีได้ตบได้นะครับ อ่าเห็นไหม อ่า มันจะมีเนี่ยภาษาการตลาดคอมบัญชี อ่า ตามนี้เลยนะครับ มันก็ใครที่ชอบนะครับ ส่วนมากจะเจอคอมเยอะสุดอะที่แบบว่า อยากเรียนคอมอยากอะไรอย่างเงี้ยสำหรับใครที่ไม่ อ่า อย่างเช่น ยุคนี้มันเข้าสู่อาเซียนแล้วว่าคนบางคนก็อาจจะแบบว่านำ ไปด้านภาษานำไอ้หน้าตรงเนี้ยมาใช้เป็นประโยชน์นะเพื่อคุยกับคนต่างชาติคุยกับคนนู้นคนนี้นะครับ ก็มีประโยชน์ต่อทุกคนนะอ่า ผมจะพูดถึงตรงนี้ก่อนละกัน ถามว่าดีไหมต่อปวช ถามว่าต่อสายอาชีพดีไหมดีครับ เพราะว่า เวลาเราจบมาอย่างเงี้ย เราได้เรียนเออคือแบบว่า ปวชสองมันจะมีฝึกงาน อ่า ฝึกงานใช่ไหม ให้เราเรียนรู้นู่นนี่นั่น ถ้าเกิดฝึกไม่ผ่านก็ต้องฝึกใหม่ <laughs> ปีหน้า เออ ประมาณนี้นะเท่าที่ผมทราบมานะครับ แต่ผมยังไม่ฝึกงานหรอก เออ ก็ตามนั้นนะครับ ฝึกงาน แล้วอย่างหนึ่งเราได้เรียนรู้ประสบการณ์ มีเงิน อ่า ช่วงที่เราฝึกงาน หรือบางที่อาจจะไม่มีเงินก็แล้วแต่นะครับ จะทำที่โรงเรียนที่ไหนก็ได้ครับ แล้วแต่คุณจะเลือก อ่า พอจบตรงนี้เสร็จใช่ไหม พอจบ ปวชสามเสร็จปุ๊บคุณจะได้รับไอ้เนี่ยเกียรติบัตร เออว่าคุณผ่านนะนะ อะไรประมาณนี้ คุณก็สามารถไป ไอ้เนี่ยทำงานที่อื่นได้นะครับ ทำงานที่อื่นได้แล้วผมก็จะตายแล้ว อย่ามาใกล้ เออสาวลาจะตายแล้วอ้าวฮะ อุ้ยรอดด้วย อ่า ตามนั้นนะครับ ต่อต่อต่อถึงไหนแล้ววะ ลืมแล้ววะ อ่า พอคุณในนี่ได้แล้วใช่ไหมเออ นั่นแหละ แล้วไงต่อวะ ลืม มัวแต่ยุ่งกับพวกนี้นะครับ เอ้ย ยิงจังวะ อ่ะ ตามนั้นนะครับ คุณก็จะมีเกียรติบัตรเอาง่ายเงินเดือนประมาณนั้นน่าจะประมาณหมื่นหมื่นหมื่นสี่หมื่นห้าอ่ะปวชนะ แล้วคุณลองถามดูนะถามกับตัวเองนะเรียนมหกห้าสี่ห้าหกไปแล้วมันได้อะไรวะ เงินเดือนก็แบบไม่มีแล้วก็ไม่มีประสบกงประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยผมไม่ได้แนะนำว่าคุณมาเรียนแบบว่าสายอาชีพอะไรกันนะผมพูดเปรียบเทียบให้ดูสำหรับผมผมคิดอย่างนี้แนวแนวคิดของผมนะเออ เรียนปวชมันก็ดีตรงนี้คือเรียนสายอาชีพอะอ่ะมันดีตรงนี้คือแบบว่าคุณมีประสบการณ์อันดับแรกคุณมีคุณสามารถออกไปทำงานได้และมีเงินเดือน ประมาณนี้หมื่นสี่หมื่นห้าประมาณนี้ถ้าเกิดคุณทำงานไปเรื่อยๆเขาอาจจะเพิ่มให้เพิ่มให้นะครับอะไรประมาณนี้ อ่าอย่างเช่นผมว่าคุณเขียนโปรแกรมเป็นแล้วคุณทำอะไรเป็นแบบว่าให้เขาแบบถูกใจเงี้ยเงินเดือนคุณอาจจะเพิ่มเป็นหมื่น สามหมื่นสี่หมื่นอะไรประมาณนี้สองหมื่นนะครับเออประมาณนั้นนะครับ เท่าที่ผมคิดแล้วคุณเรียนแค่อีกสองปีปวส แล้วคุณออกมาคุณก็จะต่อมหาลัยก็ได้นะครับไอตอนที่คุณอยู่ถ้าเกิดคุณจบปวชสามอ่ะคุณสามารถต่อมหาลัยได้นะเว้ย หรือคุณอาจจะต่อปวสสองเอ้ยปปวสหนึ่งอ่าแล้วคุณก็พอจบมาเสร็จปุ๊บคุณก็ ไปไอ้นั่นมหาลัยเอออะไรอย่างเงี้ยนะครับต่อได้แล้วแต่คุณอยากจะเลิกเรียนเลยนะครับอ่าถ้าเกิดผมอธิบายงงไปก็ต้องขออภัยด้วยกันพอดีตอนนี้สับสนกับสมองตัวเองนะครับ อ้าวชิบหายตายเฉย มันอยู่ด้านบน ก็ตามนั้นเลยนะครับอ่า เมื่อจริงก็เข้ามา โอเคแม่งท้าว่ะ มันมองเห็นด้วยเหรอวะเออ อ่ะตามนั้นเลยนะครับที่ผมอยากจะบอกทุกคน ผมว่าเรียนสายอาชีพนี่แม่งดีสุดแล้วจริงๆ ถามว่าสบายไหมมันก็สบายนะเออแต่ละที่มันจะไม่เหมือนกันบางคนอ่ะแบบว่าเข้ามาแล้วเขาให้เลือกสาขาเลยอย่างเงี้ยแล้วก็เรียนตามสาขาที่เราชอบหรือบางที่อาจจะเรียนรวมก่อนอย่างเช่นของผมเนี่ยเรียนรวมให้รู้ว่าตัวเองถนัดอะไรไม่ถนัดอะไรอย่างเงี้ยใครที่รู้ตัว ก่อนเนี่ย จะไปสาขานั้นนั้นจะดีมากเลยนะเว้ยคือแบบเราจะได้เปรียบคือแบบเฮ้ยเราไม่ชอบเราไม่ชอบไหมน่ะไอการบัญชีสมมตินะผมไม่ชอบบัญชีเงี้ย เรียนไปแล้วแม่งไม่ได้เรื่องทั้งเอา ขอใหม่พูดใหม่ขอพูดใหม่นะถือว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้พูด สมมุติว่าผมอยากเรียนการบัญชีเงี้ยเฮ้ยโคตรชอบบัญชีเลยว่ะเฮ้ยแบบเราต้องออกมาช่วยพ่อทำงานอะไรประมาณเนี้ย แล้วถ้าเกิดเราเข้าไปเรียนปุ๊บเออแล้วเราแบบเอ้ยไม่ชอบว่ะแม่งเรียนหนักว่ะต้องมาคงมาคิดคำนวณนู่นนี่นั่นแต่เราไปเจอคอมปุ๊บเราสนใจด้านคอมเฮ้ยเออแม่ง ทำง่ายว่ะอะไรอย่างงี้เขียนเว็บง่ายโอ้โหง่ายหมดทุกอย่างอะไรประมาณเนี้ยผมแนะนำนะครับให้ไปตามที่สิ่งตัวเองชอบและถนัดนะครับอย่าตามเพื่อนนะย้ำอย่าตามเพื่อนนะครับเออเมื่อกี้หลุดไปนอกจอ อย่าตามเพื่อนเด็ดขาดนะผมขอบอกเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ให้แบบว่าตามตัวเองจะดีกว่านะครับอืมตามนั้นเลย เชื่อมั่นตัวเองดีสุดครับ อย่าเดินตามรอยเท้าใครให้เดินตามรอยเท้าตัวเองดีสุด จงเป็นตะเกียงของตัวเองนะครับ จุดไฟให้ตัวเองเข้าไว้นะครับ แหมคำพูดนี่ดูหล่อจริงๆเลย <laughs> อ่า ตามนั้นเลยนะครับ อุ้ยตีกันมันว่ะ เอ้ย ไปเว้ยหนีเว้ย จำไว้นะครับ เป็นตะเกียงของตัวเองดีสุดนะครับ อย่าเป็น อย่าเดินตามใครหรือเราไปเป็นตะเกียงของใครเขานะครับ อืม ตามนั้นเลยเปรียบเทียบให้ดูนะครับ อืม ใครทักไลน์มาวะแป๊บหนึ่งนะ ทักอะไรตอนนี้ เอ้ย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  หนุกดีว่ะ อืม ส่วนตัวผมผม เอ่อ จะบอกงี้คอมมันจะมีสองด้านนะครับ กราฟิกแล้วก็ธุรกิจ ใครที่แบบว่าจบ จบมสามแล้วไม่รู้ว่าจะต่ออันไหนดีสามารถถามผมได้นะ ผมจะให้ความรู้ละกันเนาะ เพราะว่าที่ผมมีประสบการณ์มานะ ตอนแรกผมก็เป็นเหมือนพวกคุณที่แหละจบมสามว่า เฮ้ย จะไปต่อไหนดีว่าจะเลือกสายสามัญหรือเลือกสายอาชีพดีวะอะไรอย่างเงี้ย ผมก็คิด อยู่นานนะ แล้วก็ถามพวกไอ้เนี่ยญาตินะครับ หรือรุ่นพี่ ที่อื่นๆนะครับ เขาก็ตอบมาว่าไอ้เนี่ย เออ สายอาชีพอาจจะดีกว่า เพราะว่ามัน สามารถแบบว่า ได้เกียรติบัตรอะ เออ ว่าเราผ่านแล้วนะการฝึกงานหรืออะไรพวกนี้เราจะมีประสบการณ์ แล้วเวลาไปทำงานที่ไหนเขาก็จะรับ ส่วนมากนะเขาจะรับไอ้เนี่ยพวกที่มีประสบการณ์ ถ้าเกิดเรียนเสียเอ้าคุณไม่มีประสบการณ์อย่างเงี้ย มันก็เท่านั้นจริงมา เออ มันก็แบบออกมาทำงานก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ แต่จบมสามนี่เขาน่าจะมีให้ทำงานฝึกงานแล้วเนาะ เออ ถ้าตรงไหนข้อมูลผิดพลาดไปอย่างที่ผมพูด ก็ต้องขออภัยด้วยละกันเนาะ อ่า ผมพูดตามที่ผมผ่านมา อ่า ขอพูดอย่างนี้ก่อนนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะเว้ย เฮ้ยเฮ้ย อืม เอ้ย โอ้โห แม่งยิงไม่ยั้งเลยว่ะ เดี๋ยวมึงได้ตายแน่ วี แปดแปด อ๋อ ซาร่า มาแล้ว โอ้โห โอ้โห ตาย <laughs> เรียนสายอาชีพดีสุดครับ <laughs> ผมขอเชิญชวนพี่ๆน้องๆเรียนสายอาชีพนะครับ <laughs> จะเรียนสายไหนก็แล้วแต่คุณครับ ไม่ต้องมาตามผมก็ได้ เพราะทุกคนมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว จะบอกอย่างนี้ มันแล้วแต่คนถนัดนะ บางคนอาจจะเป็นด็อกเตอร์นะ เป็นหมาเตอร์อย่างเงี้ย ไม่ใช่นะครับ <laughs> ด็อกเตอร์ อยากเป็นนักวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ย เออ ก็ตามนั้นก็ได้นะครับ สี่ห้าหกก็สามารถ สี่ห้าหกมันมีเกี่ยวกับคอมอยู่นะเออมันมีแบบว่าคอมวิทย์อังกฤษวิทย์อย่างเงี้ย อังกฤษคอมเอออะไรประมาณนี้ก็มีนะแต่ส่วนมากใครถามอะไรผมเกี่ยวคอมผมตอบได้หมดนะเว้ยแต่บางอันเท่าที่ผมรู้มีประสบการณ์อันไหนที่ผมไม่รู้หรือแบบไม่มีข้อมูลอะไรเงี้ยผมจะไม่พูดจะไม่เอ่ยปากบอกไปบอกไปว่าเนี่ยอย่างงู้นอย่างนี้หรือจะไม่ หรือไม่แต่งเรื่องอ่าจะพูดอย่างนี้นะครับแต่แบบบอก เท่าที่มีประสบการณ์ที่เคยผ่านนู่นมานี่นั่นนะครับว่าตัวเองมีประสบการณ์อะไรมั่งยังไงนะครับ อ่าจะขอพูดตรงนี้ก่อนนะครับทำความเข้าใจกันนะเว้ย โอเคหวังว่าทุกคนน่าจะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะหลัง หลังจากที่ผมพูดสาระไปนะเกี่ยวกับพวกบอกว่าเนี่ยเออ ยังไงวะ เกี่ยวกับพวกสามัญวิชาชีพอะไรเงี้ยว่าคุณจะไปต่อสายไหนดีสำหรับใครที่กำลังคิด อยากจะตอบนู่นนี่นั่นนะครับเฮ้ยเราชนะตอนไหนวะ <laughs> ทำ quest เสร็จสักทีหนึ่งเออชนะตอนไหนวะเออหลังจากพูดไปเยอะนะครับโอเคครับถ้าเกิดมีตรงไหนสงสัยอะไรสามารถถามผมได้แล้วกันเนาะผมจะมาตอบเท่าที่ผมรู้แล้วกันเนาะถ้าเกิดข้อมูลตรงไหนผิดพลาดไปไม่ว่าผมจะพูดสายอาชีพหรือสายสามัญหรือใครที่ไม่ชอบอะไรตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันผมพูดตามประสบการณ์ผมที่ผมเรียนมาหรือได้เจอกับตัวเองนะครับโอเคครับคำพูดวาจาใดผมไม่สุภาพมาณที่นี้ผิดพลาดประการใดขออภัยอีกรอบหนึ่งนะครับขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ